สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแชร์วิธีการเก็บรักษาใบกะเพราค่ะ วันนี้ไปตลาดได้กะเพรามามัดหนึ่ง สวยไหม สามเหรียญ วันนี้ว่าจะมาแชร์ค่ะ แชร์วิธีเก็บรักษาค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ต้มน้ำเดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดๆนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงก็ได้ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชา น้ำเดือดอย่างนี้เราก็เอากะเพราใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็คน แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ คนๆให้มันลงไปนิดหนึ่ง โอเคค่ะ แค่นี้พอ แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นใส่น้ำแข็งค่ะ เพื่อไม่ให้มันสุกเกินไป อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เป็นปีก็ได้ค่ะ จะทำอย่างนี้ประจำ เพราะเราไม่ต้อง อ่า เพราะมันซื้อมาเยอะ เราต้องเก็บไว้ จะทิ้ง ถ้าเราไปใส่ตู้เย็นธรรมดานี่มันก็อยู่ไม่ได้นาน น็อกน้ำเย็นไว้ สักห้านาที พอได้สัก แช่น้ำเย็นไว้ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นมาให้มันหยดน้ำ แล้วก็จับดู อ่ะ มัน มันไม่ เห็นไหม มันไม่ มันเย็นละ มันไม่ร้อนละ แล้วก็เอาขึ้นมา ใส่ตรงนี้ไปเลย แล้วก็ให้มันหยดน้ำ เห็นไหม ยังเขียวอยู่เลย นะ แล้วให้มันหยดน้ำ นี่อันเก่าค่ะ ที่เคยเก็บไว้ นี่ก็ใบกะเพราค่ะ เก็บไว้เห็นไหม ยังเขียวๆอยู่เลยเห็นไหม นี่ค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ เดี๋ยวเราก็ปั้นเป็นก้อนๆ ใส่ตรงนี้ไว้ เก็บไว้นะ มันก็จะแข็งๆ แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เอามาทำได้เหมือน เหมือนเดิมค่ะ เก็บไว้มันอย่างนี้มันจะอยู่ได้นาน นี่เราให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวเราก็มาเก็บ ให้มันให้มันหยดน้ำก่อน แล้วก็เก็บใส่ถุงหรืออะไรไว้ก็ได้ เป็นถุงอย่างนี้ก็ได้ เก็บใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆว่าเอาประมาณนี้ครั้งหนึ่ง นี่มันมันนิดเดียวนะ แต่มันเยอะนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็ทำเป็นก้อนๆอย่างนี้ แล้วก็เอาน้ำออก มันก็ยังมีรสชาติมีกลิ่นเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ใส่ถุงไว้ เอ๊ะ ถุงนี้มันเล็กไปหรือเปล่า มีสองถุง สงสัยถุงเล็กไปเดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ ถุงตะกี้มันเล็กไป แล้วก็บีบๆเอาน้ำมันออก แล้วก็เก็บ ใส่ถุงซิปล็อกไว้ แล้วก็เก็บไว้ นี่ไง เดี๋ยวเราก็เอาใส่หาพลาสติกใส่ หาอะไรหากล่องมาใส่ไว้ เก็บอย่างนี้ได้ ทำอย่างนี้เก็บไว้ได้นานค่ะ เป็นปีเลยแหละ บีบน้ำออกมานิดนึง เราไม่ต้องเอาออกเยอะ ให้มันพอที่พอ นะ ประมาณก้อนหนึ่ง ยังทำอย่างนี้มันก็ยังมีกลิ่นมีอะไรนะ เหมือนเดิมค่ะ สามเหรียญได้ตั้งเยอะ เป็นตลาดบ้านๆค่ะ วันนี้ไปเจอตลาดเต็กไวค่ะ เก็บไว้ เราไม่ต้องไปบ้านเราไกลตลาดไทยเราก็เก็บไปอย่างนี้แหละ ประมาณปั้นหนึ่ง หรือถ้ามัน ถ้ามันแข็ง ถ้าเราออกมาทำแล้วมัน มันยัง อ่า มันเยอะไปแล้วก็แบ่ง แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวนิดนึง ใส่ถุงเล็กไว้ ถุงซิปล็อก ค่ะ อย่างนี้เราก็เก็บ แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็เก็บ เก็บใส่หาอะไรมาใส่ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บอย่างนี้ หาอะไรใส่ แล้วก็เก็บไว้ บีบลมให้มันออก เก็บไว้แล้วก็เข้าช่องฟรีซนะ จ้ะ แล้วก็ปิดเข้าช่องฟรีซเก็บไว้ฟรีซ เก็บไว้ได้นานค่ะ นะคะ เพื่อนๆลองไปทำนะนะคะ นี่ค่ะ ที่เราทำไว้ เหมือนกันค่ะ มันก็แข็งๆ แล้วมันออกมามันก็ยังเขียวอยู่ ก็เหมือนเดิม นี่อันเก่า ยังใช้กินไม่หมด จ้ะ